สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดชครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดป .4 หน้าที่ 34 นะคะ ในหน้าที่ 34 นี้ค่ะ ข้อที่ 4 เขาบอกไว้ว่า เลือกคำที่กำหนดเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามเสียงวรรณยุกต์เราพูดเรื่องกันวรรณยุกต์ไปตั้งแต่คลิปที่แล้วใช่ไหมคะว่าวรรณยุกต์เนี่ยจะมี 4 รูป 5 เสียง ซึ่งในหน้าที่ 33 เนี่ยเราได้ทำเป็นรูปวรรณยุกต์ไปแล้วทั้ง 4 รูป วันนี้เราจะมาพูดถึงเสียงวรรณยุกต์ทั้ง 5 เสียงกันนะคะ วรรณยุกต์เนี่ยนะคะเขาจะไม่ได้มีแค่เขาจะไม่ใช่ว่าคำนี้เป็นรูปเอกก็จะเสียงเอกคำนี้เป็นรูปโทก็จะเสียงโทเสมอไปนะคะ มันขึ้นอยู่กับอักษรสามหมู่หรือว่าไตรยางค์ไออักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำนั่นแหละนะคะ ขึ้นอยู่กับอันนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่จะพาทุกคนผันเสียงวรรณยุกต์กันนะคะ โดยขอให้ทุกคนนะคะ ยกมือขึ้นมาค่ะข้างที่ตัวเองไม่ได้จับปากกาหรือดินสออยู่ ใครเขียนข้างซ้ายให้ยกมือขวา ใครเขียนข้างขวาก็ยกมือซ้ายขึ้นมานะคะ เดี๋ยวพี่จะวาดรูปจำลองมือให้เนาะ มือเราก็จะมี 5 นิ้วใช่ไหมคะทุกคน ก็จะให้ทุกคนนะคะกำหนดให้นิ้วโป้งเป็นเสียงสามัญนะคะ นิ้วชี้เป็นเสียงเอกค่ะ นิ้วกลางเป็นเสียงโทอ่ะเขียนสีแดงเลยแล้วกันจะได้มองเห็นง่ายเนาะ อันนี้เสียงสามัญสามัญพี่จะขีดไว้แบบนี้นะคะ เสียงเอกค่ะ เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา จริงๆแล้วเวลาใช้เสียงนะคะ เราจะไม่ได้เขียนเป็นเหมือนรูปวรรณยุกต์นะ เราจะเขียนว่า เสียง แล้วก็เสียงโทอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้เขียนว่ารูปเสียง รูปโท เสียงโท ไม่ไม่ไม่ ถ้าเป็นรูปโท เสียงโทต้องเขียนแบบนี้นะคะ แต่นี้เพื่อความสะดวกเนาะรวดเร็วในการผันนะคะอ่ะโอเคมาเรามาผันกัน ผันยังไงยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่นคำแรกทุกคนลองอ่านดูอ่านว่าหลานใช่ไหมหอนำรออ่านว่าหลอหลออานอหลานนะคะ หลานจำเสียงมันไว้นะ หลาน ทีนี้ทุกคนไปเทียบเสียงใส่ค่ะ อา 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 ไม่ใช่อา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 อ่ะโอเคเอาใหม่นะเอาใหม่นะ อา อา อาอา อา อาได้แล้วนะ ทีนี้เอาไปใส่ค่ะ ลาน ลาน ล้าน ล้าน หลาน เป็นไงคะ หลานอยู่นิ้วไหน ถ้าหลานอยู่นิ้วก้อยแปลว่าถูกแล้วนะคะ หลานจะเป็นเสียงจัตวาอ่ะพี่จะเขียน mark ไว้ก่อนนะคะ อันต่อไปคำว่าสิงค่ะคำว่าสิง มาพร้อมกันนะ 1 2 3 สิง สิง ซิ่ง สิง สิง เสียงที่ 5 ใช่ไหม ซึ่งเสียงที่ 5 คือเสียงอะไรคะ เสียงจัตวาเหมือนเดิมค่ะ ขีดไว้ ต่อมาคำนี้อ่านว่า แล้ว แล้ว ออกเสียงพร้อมกัน แล้วอ่ะแล้วจำเสียงมันไว้นะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะกำหนดนิ้วมือขึ้นมาปุ๊บ อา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 ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อย แล้ว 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 แล้วอยู่นิ้วไหนคะ อยู่นิ้วนางไหม ถ้าอยู่นิ้วนางแปลว่าถูกต้องนะคะ แล้วคือเสียงตรีค่ะ ต่อมาคำว่าพลอยอ่ะพลอยอ้าวเราใส่สระของเขาก็ได้นะ ถ้าทุกคนสับสนว่า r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  แล้วมันจะเป็นพลอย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 ยังไงอ่ะเปลี่ยนจาก r เป็นออยค่ะออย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 เสร็จแล้วนะ เรียบร้อยต่อมาลองผันพลอยดูค่ะพลอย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 อยู่ไหน อยู่นิ้วโป้งเป็นเสียงสามัญค่ะนี่ได้ยังได้นะ ต่อมาคำว่านอนค่ะ เป็นสระออนใช่ไหมก็เป็นออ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 น ออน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 เสียงตัวที่1เพราะฉะนั้นก็คือเสียงสามัญนะคะ อยู่นิ้วโป้งนะ ต่อมาอ่านค่ะอ่าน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 อยู่นิ้วไหนอ่านอ่านอยู่นิ้ว ชี้คือเสียงเอกนะคะ อ่านต่อมาคำว่าภาค ภาคสระอากใช่ไหมอาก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 อ่ะเรียบร้อยภาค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  ภาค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 ได้ไหมได้เสียงที่เท่าไหร่คะเสียงที่3เพราะฉะนั้นคือเสียงโทได้ไหมแบบนี้เนาะโอเคนะคะ ต่อมาคำว่ามอบอ่ะขึ้นไปดูมือแล้วกันเผื่อหลายคนยังสับสนอยู่ดูมือนะคะเมื่อกี้คำว่ามอบมอบนะมอบคำนี้มอบอ่ะไปมอบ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  ลงที่นิ้วไหนคะ มอบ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 นิ้วกลางเพราะฉะนั้นคือเสียงโท นะคะเสียงโทกำกับไว้ก่อนต่อมาคำว่าบวชใช่ไหมคะคำว่าบวชอ่ะบวช เขียนบวชนะปึ๊บปึ๊บอ่ะลบออกก่อนลบออกก่อน มาค่ะบวชปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นบวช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 นิ้วไหนบวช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 นิ้วชี้นิ้วชี้ก็เป็นเสียง เอกนะคะเริ่มได้แล้วใช่ไหมต่อมานะคะคำว่ารักค่ะ รัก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  ได้ยังไงนิ้วไหนเอ่ยรัก รัก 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 นิ้ว นางนะคะเสียงตรีนั่นเองรักนั่นเองนะคะต่อมาคำว่าสุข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 ใช่ไหมนิ้วชี้เสียงเอกค่ะ วางวางว่างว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 ่างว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 างเสียงสามัญทั่วถั่วทั่วทั่วถั่วเสียง โท ต่อมาไฟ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 นะคะเฟืองเฟืองเฟืองใช่ไหมเฟืองเฟืองเฟืองคำนี้อ่านว่าเฟืองนะคะ หาละหาหาหาห้าหาหาจัตวาค่ะ ยามยามย่ามยามยามยามนะคะ เสียงสามัญ อันนี้สังเกตเห็นอะไรไหมไม้ตรีใช่ไหมคะ เสียงอุ้ย อุ้ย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 ใช่ไหมคะ เสียงตรีเนาะ เดียวเดี่ยวเดียวเดียวเดี่ยว นิ้ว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  ต่อมาเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็จะนำคำมาเติมลงในช่องว่างตรงนี้นะคะอ่ะขึ้นไปดูเสียงสามัญที่มันเป็นขีดนะ อันนี้คือเสียงสามัญขีดแบบนี้คือเสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะหาดูว่าอันไหนเป็นขีดบ้าง เราก็นำอันที่เป็นขีดนะคะ มาเติมลงในช่องว่างเนาะ โอเค มา เสียงสามัญค่ะ ก็จะมีดังนี้ มีคำว่าพลอยคำว่านอน วาง แล้วก็ยามนะคะ ต่อมาเสียงเอกค่ะ มีดังนี้ค่ะ อ่าน บวช สุข แล้วก็ไฟนะคะ ต่อมาเสียงโทค่ะ เสียงโทก็จะมีภาค ภาค มอบ ทั่ว แล้วก็เฟื่องนะคะ เฟื่อง เฟื่อง โอเค ต่อมาเสียงตรีค่ะ เสียงตรีจะมีใครบ้าง เสียงตรีก็จะมี แล้ว มี รัก มีอุ๊ยนะคะ ออกเสียงให้ถูกนะ อุ๊ยไม่ใช่อุ้ยนะอันนี้ อุ๊ย แล้วก็มีนิ้วนะคะ นิ้ว ต่อมาเสียงจัตวาค่ะ เสียงสุดท้ายแล้วก็คือจะมีคำว่า หลาน มีคำว่า สิง มีคำว่า หา แล้วก็คำว่า เดี๋ยว นั่นเองนะคะ โอเค ครบเรียบร้อยนะคะ ส่วนข้างล่างก็อ่านดูนะคะ ก็เขาให้เลือกใช่ไหมเลือกหนังสือมานะคะ อ่านหนึ่งเล่มแล้วก็เขียนสรุปว่าชื่อหนังสือชื่อผู้แต่งสาระสำคัญความคิดเห็น อันนี้ใครได้ทำก็ทำนะคะ ใครไม่ได้ทำก็ไม่ต้องทำเนาะทำแค่ข้างบนนะคะ โอเค ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ 35 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย